ที่เห็นกลมๆน่ะไม่ใช่กระสอบทรายนะจ๊ะ จะเอ๋จะเอ๋ ผมชื่อเธโอครับผม เป็นน้องหมา English Bulldog หุ่นดีอ๋อ น้ำหนักขึ้นจ้า ช่วงนี้กินเยอะไปหน่อย และนี่ก็คือเพื่อนรักของเธโอ หืม ว่าไงนะ ชามใบนั้นน่ะเหรอ อืมใช่แล้วจ้า ก็ชามนั่นแหละคือเพื่อนของเธโอ เธโอจะพาเพื่อนตลอนไปเที่ยวด้วยทุกที่เลยล่ะ ทั้งในตอนที่ออกไปวิ่งเล่นนอกบ้านกับเพื่อน แบบนี้ ไปว่ายน้ำแบบนี้ก็พาเพื่อนรักของเขาไปด้วย
อย่าเอาชามลงไป
ตอนเข้านอนก็ด้วยเหมือนกัน ดูเหมือนว่าเขาจะฝันร้ายนะ งีบหลับก็ต้องมีเพื่อน เพื่อนรักจะต้องอยู่ในปากของเธโอเสมอ ก็คนมันเหงานี่เนาะ ตอนเล่นผมก็ไม่ยอมใคร แอนดิวเจ้านายของเธโอบอกว่าตั้งแต่วันแรกที่ได้รู้จักกับชามเธโอก็ไม่ยอมห่างจากมันเลยล่ะ ทุกครั้งที่แอนดิว แอบพาเพื่อนชามของเขาไปล้างทำความสะอาดแล้วก็เธโอก็จะตามไปเฝ้าแบบนี้อยู่เสมอ เนี่ยแบบนี้เลย เขาจะนั่งจ้องเข้าไปแล้วก็เห่าคล้ายกับว่าเป็นห่วงเพื่อนรักว่าจะเป็นอะไรหรือเปล่า พอเสร็จแล้วเขาก็จะรีบวิ่งเข้าไปคาบเพื่อนชามเอาไว้เธโอจะไม่รีรอพาเพื่อนรักไปซ่อนในที่ปลอดภัยในทันที
โอ้โอ้เพื่อนรักไม่เป็นไรนะอยู่กับพี่แล้วอยู่กับพี่แล้ว
เธโอไม่ได้มีเพื่อนชามแค่หนึ่งเท่านั้นนะ โอ้โหทั้งหมดนี้แหละคือเพื่อนของเขา เขามีเพื่อนชาม เยอะเหลือเกิน และนี่ก็เป็นหนึ่งในเพื่อนของเขามีทุกไซส์เลยล่ะแบบเนี้ยเพื่อนตัวเล็ก ส่วนอันเนี้ยก็เพื่อนอืมใหญ่เบ้อเริ่มเลยทีเดียว
เอาอีกแล้วนะ ฉันรำคาญเสียงของกาและกาเนี่ย
บ่นเยอะบ่นแยะไปดีกว่า
ทั้งวัน
อันนี้ก็ด้วย ถึงว่าจะลำบากเขาก็จะพาเพื่อนรักของเขาไปทุกที่
อ้วนก็อ้วนให้ทำตัวแปลกแปลกอีก แบบนี้ก็ได้เหรอ
อืมใครแคร์ใครแคร์ เธโอรู้สึกอุ่นใจเมื่อมีเพื่อนอยู่ในปาก ถึงแม้แอนดริวจะไม่รู้เหตุผล แต่เขาก็คิดว่าภาพแบบเนี้ยมันก็ดูน่ารักไปอีกแบบเหมือนกันนะ แอนดริวยินดีที่จะพาเพื่อนๆมาเพิ่มให้กับเธโออีกเรื่อยๆเลยล่ะ แน่นอนว่าเขาชอบที่จะมีเพื่อนเยอะๆและก็คาบไว้ในปากแบบนี้อ้าวอืม
ไม่เอาอีกแล้ว เสียงดังทั้งวันเลย